ผู้ว่าเลยครับ ต้องขอประทานโทษนิดนึงครับเออ งั้นเดี๋ยวเชียงรายจัดอย่างเดียวที่เชียงรายจะเสียเสียงาน
เดี๋ยวให้นายเดินดูอย่างนี้
สองภาคห้าเสริมการปฏิบัติในหลายพื้นที่ครับ
ท่านผู้ว่าเองครับวันนี้วันแรกที่เราเริ่มเปิดรับการท่องเที่ยวแต่สถานการณ์โควิดเนี่ยเรายังถือว่าเรายังควบคุมได้นะครับผู้ว่า
จริงๆแล้วช่วงที่เราเห็นตัวเลขขึ้นไปเยอะตรงนี้คือเป็นช่วงที่เราลุกเกินไป
ก็ในส่วนวันนี้นะครับจะเป็นเตียงสนามนะครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบชุด นะครับเพื่อมอบให้ท่านผู้ว่าและท่านสสสจจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปตั้ง เอช ไอ ซี ไอ นะครับหรือโรงพยาบาลสนามตามแต่เห็นสมควร นะครับซึ่งเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านมามอบนโยบาย นะครับในการช่วยกันร่วมมือกันแก้ไขปัญหาในเขต เชียงใหม่นะครับโดยหน้าที่หลักๆในการควบคุมโรคนะครับจะเป็นหน้าที่ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ท่านสสจจังหวัด
ครับ
นะครับเราจะมีการรณรงค์ให้มีการฉีดวัคซีนนะครับทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับรวมทั้ง พี่น้องประชาชนที่มาประกอบวิชาชีพหรือมีอาชีพในเชียงใหม่ด้วย
ครับ
นะครับในส่วนของตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธรภาคห้านะครับจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดอีกแปดจังหวัดในภาคห้าจะมีหน้าที่เสริมในการปฏิบัติโดยเฉพาะหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อให้เป็นไปตามประกาศของศบคและประกาศของทางจังหวัด
ครับ
นะครับกรณีแหล่งมั่วสุมนะครับแหล่งรวมตัวนะครับหรือกิจกรรมต่างๆที่ มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะครับซึ่งในส่วนนี้จะมีชุดเคลื่อนที่เร็วร่วมกันระหว่างทาง สาธารณสุขนะครับแล้วก็ทางฝ่ายปกครองและทางตำรวจออกไปร่วมทำการตรวจเพื่อระงับและยับยั้งการแพร่ระบาด
อืม
นะครับไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่นะครับ
ครับในส่วนของเรื่องของวันนี้เราเปิด รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเองในส่วนของต่างจังหวัดภาคเหนือเนี่ยอยากให้ผู้บัญชาการได้สั่งการไปยังในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับ
ก็ในส่วนการดูแลนักท่องเที่ยวนะครับก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้หน้าที่ในการควบคุมโรคก็คงจะเป็นหน้าที่หลัก
ครับ
นะครับของท่านผู้ว่าและของสสจจังหวัด
ครับ
นะครับซึ่งท่านผู้ว่าได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการในการแก้ไขปัญหาและก็ผู้อำนวยการในการควบคุมโรคในเขตจังหวัดนะครับส่วนผมก็เป็นหน้าที่ในการ ดูแลนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินก็คงจะเริ่มตั้งแต่สนามบินเป็นต้นมานะครับทำยังไง ที่จะให้มีความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวมากที่สุด นะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั้งเอกชนและทางภาครัฐนะครับได้มีการพูดคุยมีการหารือกันเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัย นะครับอุทยานบางแห่งนะครับหรือสถานที่บางสถานที่นะครับเราได้มีการรณรงค์ นะครับ
ดีเดย์พร้อมกัน ทุกอำเภอนะครับใน วันพุธวันพฤหัสที่จะที่จะถึงเนี้ยเราจะดีเดย์คือเราเราทราบว่า ราชกิจจาประกาศมาแล้วว่าเราเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดจังหวัด ที่จะเป็นเมืองเปิดเมืองท่องเที่ยวและของเราสี่อำเภอเราก็ทำให้เราต้องลุกลงไปนะครับเพื่อค้นหาผู้ที่ได้รับเชื้อแล้วเข้ามาอยู่ในกระบวนการทางด้านการสาธารณสุขนะครับแต่ทราบว่า วันนี้กราฟน่าจะน่าจะ ลงน่าจะลงแล้วครับเพราะสองสามวันนี้มันขึ้นถึงสี่ร้อยแล้วสามร้อยกว่าแล้วลงมาวันนี้ก็น่าจะลงลงมาน่าจะถึงจุดที่วิกฤตคือเป็นการค้นหาของเรา
ครับ
เราไปควบคุมค้นหาคือทุกอำเภอตอนนี้มี ซี ไอ กับในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่มี ซี ไอ เนี่ยเตียงที่ท่านผู้จัดการท่านมาให้ร้อยยี่สิบเราจะส่งให้ ซี ไอ ของเทศบาล นครเชียงใหม่นะครับซึ่งใช้ ที่โรงยิมที่สนามกีฬา ครับเดี๋ยวก็จะขนไปเลยนะครับ
อย่าง ครับอย่างปูพรมตรวจด้วย เอ ที เค สี่หมื่นเมืองเนี่ยเราจะใช้ชุดตรวจมากขนาดไหน
ชุดตรวจที่ท่าน ท่านรองนายกท่านรัฐมนตรี มาเมื่อสองวันก่อนนะท่านบอกว่าเนี่ยท่านจะทูลลงมาให้เชียงใหม่เต็มที่เลยรวมทั้งวัคซีน ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ปกติเขาจะตั้งที่เจ็ดสิบแต่เชียงใหม่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านพูดชัดเจนมากแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ทำควบคู่กันปูพรมทั้งในเรื่องของตรวจ เอ ที เค ทั้งวัคซีนที่จะต้องรณรงค์คนมารับวัคซีน นะครับอันนี้ก็อยากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับวัคซีนมาแล้วก็ขอให้รับ ว่าไม่ต้องรอหรอก แล้วก็ฝากบอกพี่น้องประชาชนบอกเราไม่ต้องรอว่าจะต้องเป็นวัคซีนทางเลือกแหละซึ่งมันจะอาจจะเป็นเข็มสองก็ได้แต่เข็มแรกมีคนจะรับไว้ก่อน นี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องการแก้ปัญหาการกักตัว
ขอบคุณครับ ฉีดวัคซีนถามท่านสสจเรื่องวัคซีนหน่อยไหม